สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน สวัสดีชาวเพจของ Bravo Trade Academy นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโค้ชฟ้า Bravo นะคะ อีกเช่นเคยค่ะ เรามาพบกับมุมมองทองคำนะคะ ประจำวันพุธนะคะ ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม โอ้โห เวลาเนี่ยผ่านไปไวมากนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเข้าใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูมุมมองทองคำกันดีกว่านะคะ ว่าเราสามารถที่จะพิจารณาเข้าเทรดนะคะ ตรงไหนกันได้บ้างนะคะ มาดูทองคำกันดีกว่าค่ะ ใน time frame day นะคะ เป็น time frame ที่ทุกคนคุ้นเคยเลยค่ะ ว่ายังไงยังไง เราก็ต้องกลับมาที่ time frame day ก่อนนะคะ มาดูกันหน่อยค่ะว่าตอนนี้เนี่ย time frame day สิ่งที่เราเห็นนะคะ เขาเนี่ยก็มีการเดินทางนะคะ เป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นการที่น้องปรับตัวลงมาเนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่าน้องเนี่ยเป็นขาลงแต่อย่างใดนะคะ ทุกคน แต่เขาเนี่ยก็ยังคงเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคน แล้วสิ่งที่เราเห็นชัดได้ด้วยนะคะ นี่มาดูแท่งเทียนของเมื่อวานกันดีกว่า แท่งเทียนของเมื่อวานเนี่ยมีการปิดแท่งเขียวแบบใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเขียวที่แบบปิดเต็มแท่งมากด้วยนะคะ คือบอกได้เลยว่าตรงนี้แหละมีแรงซื้อแบบตะโกนเข้ามานะคะทำให้น้องเนี่ยปิดเขียวแบบแบบสวยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะตามเทรนด์ก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้นะคะ แล้วก็บวกกับแท่งเทียนเนี่ยเข้ามาปิดเขียวด้วยนะคะ เข้ามา support กันว่านี่แหละเดี๋ยวเรามาหา pattern buy กันดีกว่านะคะ ต่อมานะคะทุกคน เมื่อเรารู้แล้วแหละว่าเราจะหา pattern buy นะคะ เรามาดูหน่อยซิว่ามี demand ตรงไหนบ้าง demand ที่เขาเนี่ยมา test แล้วก็เด้งขึ้นไปนะคะ แบบเยอะนะคะสำหรับเมื่อวานเนี่ยก็คือ demand ก้อนนี้เลย นี่ทุกคนเห็นไหมคะว่าเป็นก้อน demand นะคะ ที่ตรงเนี้ยสร้าง imbalance ใหญ่ยาวเนื้อแน่นไว้ด้วยนะคะ พอกลับลงมานะคะมา test ปุ๊บนั่นแหละก็พยายามที่จะพุ่งขึ้นต่อนั่นเองนะคะ มาดูหน่อยซิว่านอกจาก demand แล้วนะคะ ถ้าเรา buy ไปได้ แล้ว buy ได้ถึงไหนบ้างล่ะนะคะ ดูหน่อย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มก้อนเดิมเลยนะคะทุกคน ที่เราเนี่ยคุยกันหลายรอบมากๆเลยนะ ในจุดตรงนี้นะคะ เราก็บอกว่าทุกคนโซนตรงนี้ไม่ได้แข็งแรงแล้วนะคะ แล้วโซนตรงที่ไม่แข็งแรงเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นแนวต้านเรียบร้อยนะคะ แนวต้านนี่นะคะ ตรงนี้เคยเป็นแนวรับมาแล้วก็สุดท้ายก็เปลี่ยนมาเป็นแนวต้านได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ในกลุ่มก้อนตรงนี้ของเราเนี่ยก็สามารถที่จะมองย่อ buy ได้ตามปกตินั่นเองนะคะ ย่อย time frame หน่อยสิ ใน time frame เอช สี่ นะคะ มีอะไรบ้าง พอมาดูใน time frame เอช สี่ นะคะทุกคน ให้ทุกคนดูนะ ดูจากตรงนี้หลายๆคนอาจจะมองด้วยตาเปล่านะคะ ว่าเฮ้ยมันเป็นขาลงหรือเปล่าโค้ชเนี่ย ลงมาแบบเนี่ยลงไงลงไงใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าพอเรามาดูดีๆนะคะทุกคน พอเรามาดูดีๆเนี่ยเราซูมเข้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่านี่ตรงนี้เนี่ยเขาทำ pattern นะคะที่เราเนี่ยคุ้นเคยด้วยนะคะนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยเป็นขาลงลงมาแล้วทำให้สูงกว่า swing high ก่อนหน้านะคะนั่นก็หมายความว่าถ้าม้วนตัวกลับลงมาเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะลงกลับลงมาหา pattern ของ คิว เอ็ม buy นั่นเองนะคะมีโอกาสที่จะลงมาหา pattern ของ คิว เอ็ม buy เอ๊ะลองดูหน่อยนะคะว่าถ้าน้องเนี่ยจะกลับตัวตรงนี้แล้วลงมาเลยเนี่ย คิว เอ็ม buy ของเราเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะคะดูหน่อยสินะคะซึ่ง คิว เอ็ม buy ของเรานะคะก็จะอยู่ในกรอบตรงนี้เลยฟึบเปลี่ยนสีให้น้องนิดนึงอันนี้เป็น pattern ของ คิว เอ็ม buy นะคะทุกคนซึ่ง pattern ของ คิว เอ็ม buy ตรงนี้แหละเป็นราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ค่ะทุกคนถึง หนึ่งเก้าห้าสี่ นะคะทุกคนก็เขียนไว้ให้เขียนไว้ให้ก็ได้นะคะ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะคะถึง หนึ่งเก้าห้าสี่ นะคะตรงนี้เป็นกรอบนะคะทุกคนของ คิว เอ็ม buy นั่นเองนี่นะคะทุกคนก็สามารถพิจารณาได้นะคะบอกกันเลยว่ากรอบนี้เนี่ยความสวยของเขานะคะก็คือเป็นการ buy ตามเทรนด์ด้วยอย่างที่พาทุกคนไปดูนะคะเมื่อตอน time frame day เนี่ยเอ้ย day เป็นขาขึ้นนะเนี่ยถ้า เอช สี่ ลงมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้น่า buy นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าลงมาตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน pattern ของ คิว เอ็ม แล้วย่อตัวลงมาแบบนี้ฟึบแล้วพาเราไป ที พี นั่นก็หมายความว่า time frame เอช สี่ เนี่ยเขาเริ่มนะคะทุกคนเริ่มที่จะปรับตัวเนี่ยเป็นขาขึ้นแล้วเหมือนกันนะคะทุกคนเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะคะแผนแรกของเรานะคะทุกคนในวันนี้เลยในวันนี้เลยนะคะก็มองว่า คิว เอ็ม buy จุดนี้นะคะเป็นจุดที่สวยนะคะขอแอบดอกจันให้ทุกคนอีกนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยขึ้นไปทำสวิงใหม่เนี่ยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยกาง Fibo ใหม่ด้วยนะคะอันนี้เป็นกรอบ คิว เอ็ม buy ที่เราที่เรากางไว้แค่สวิงตรงนี้นั่นเองนะคะแค่นี้เลยนะคะโอ้ยสวยมากจริงๆแผนเนี้ยสวยเลยนะจริงๆรออยู่เหมือนกันนะคะก็ตั้ง alert ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้ เอ็กซ์ ที บี อยู่แล้วนะคะตรงนี้คลิกขวานะคะแล้วก็กดที่แจ้งเตือนราคาตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ก็จะสามารถเป็นจุดที่พอราคาลงมาปุ๊บก็จะตั้ง alert alert ก็จะแบบเฮ้ยดังละสะกิดเราแหละว่าราคาลงมาใกล้ถึงแล้วนะอย่าลืมพิจารณา buy กันนะแบบนี้ค่ะก็ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนะคะแล้วก็สำคัญคือไม่ต้องเฝ้ากราฟด้วยใช่ไหมล่ะคะสบายมากสบายมากนะคะอ่ะเดี๋ยวขอลบออกไปก่อนนะคะสำหรับ buy ตรงนี้สวยมากนะคะทุกคนแล้วถ้าเกิดว่ามันหลุดลงมาล่ะโค้ดถ้ามันหลุดลงมาทำไงดีคะต้องบอกกันเลยว่าต่อให้มันหลุดลงมาเราก็มีแผนสำรองใหม่นะคะเพราะว่าชุดนี้นะคะทุกคนชุดนี้นะคะสวยมากเลยนะคะนี่นะคะมีโอกาสเหมือนกันนะคะถ้าเขาหลุดตรงนี้ลงมาได้เนี่ยมีโอกาสจะทำพฤติกรรมทองนะคะทุกคนมีโอกาสจะทำพฤติกรรมทองเพื่อปรับตัวขึ้นไป นะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแผนที่สองของเรานะคะ ตรงเนี้ยก็มีความน่าสนใจนะคะ เป็นรอ buy ใน demand ข้างล่างเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าแผนนี้แพ้ไป อืม แต่แผนแรกของเราเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าจุดนี้เนี่ยให้คะแนนนะคะ อันนี้แหละให้คะแนนเป็น number one ของวันนี้นะคะ จุดนี้เลย จุดนี้เลย อ่ะ ตีกรอบไว้ให้ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน มาดูหน่อยซิว่าถ้าน้องปรับตัวขึ้นไปเนี่ยจะไปโดนอะไรบ้าง ตรงนี้ก็มี supply เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่าอีกนานแหละกว่าเขาจะสามารถขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ อีกนานแหละกว่าเขาจะสามารถขึ้นมาได้แบบจริงๆนะคะ และที่สำคัญ supply ในกลุ่มพวกนี้นะคะ supply ในกลุ่มพวกนี้เนี่ยเป็น supply ที่มีแนวต้านด้วย ทุกคนเห็นไหม มี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะ เป็นเพื่อนด้วยนะคะ ก็คือแนวต้านสำคัญที่เราตีไว้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ supply เนี้ยน่าสนใจเหมือนกัน น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ก็จะมีอีก pattern หนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าน้องปรับตัวขึ้นไปเลยเนี่ย ตรงเนี้ยจะมี pattern ของพฤติกรรมทองเหมือนกันนะคะทุกคน pattern นี้เลย แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็พุ่งขึ้นไปข้างบนนะคะ ทำให้เราเนี่ยย่อ sell ตรงเนี้ยสั้นๆได้นะคะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยสามารถที่จะย่อ sell สั้นๆได้นะคะ แล้วเขาก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกเหมือนกันอืมเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าจุดเนี้ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะ แต่แนะนำก่อนเลยแหละ ถ้าเกิดใครนะคะที่ยังไม่ได้มีความรู้ชุดพฤติกรรมทองนะคะ จากจุดเนี้ยสามารถที่จะรอ confirm ได้นะคะ ก็คือรอ pattern คิว เอ็ม นั่นเองนะคะ ซึ่ง pattern ของ คิว เอ็ม นะคะ อันนี้ก็จะเป็น pattern ที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ เป็น pattern ของ คิว เอ็ม Sell นะคะ เป็นการ confirm ว่าตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีแรงขายนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยจะขึ้นไปถึงหรือเปล่านะ ก็รอไว้ก่อน ดอกจันไว้ก่อนนะคะว่าเอ้ยมีโอกาสจะมาได้นะน่าสนใจนะคะ วันนี้เนี่ยตอนตีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตีหนึ่งครึ่งเนี่ยจะมีข่าวด้วยทุกคน ซึ่งเป็นข่าวนะคะที่แบบเป็นข่าวแดงแหละ กล่องแดงเลย เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ตอนตีหนึ่งหนึ่งครึ่งเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังในการเทรดนะคะ แล้วก็ใครนะคะก่อนนอนแหละ อย่าลืมเคลียร์ pending ไม้ของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่ามีข่าวมาเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะอ่ะมาดูหน่อยนะคะ frame เอช หนึ่ง นะคะ มีอะไรอีกบ้าง ใน time frame ของ เอช หนึ่ง นะคะ จุดสังเกตของเรานี่มันจะมีตรงนี้ด้วยทุกคน supply นะคะ ที่เขาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะคะ ทุกคนยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะคะ ก็ตีไว้ก่อน ตีไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มี supply พวกก้อนนี้ด้วยนะคะ มี supply พวกก้อนนี้ด้วย ก็สามารถที่จะมองเป็นกลุ่มก้อนของ supply ไว้ได้หมดเลยนะคะ ไว้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นกลุ่มก้อนตรงเนี้ยก็น่าสนใจค่ะ แต่อยากที่บอกทุกคนไว้เลยนะคะว่า time frame day เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ การที่อยู่ๆจะมา sell ระหว่างทางแบบเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบโอ้พุ่งแล้วก็ แหกใส่หน้าของเราเนี่ยไปได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะเทรด sell เนี่ยรู้อยู่แล้วนะว่าเทรดสวนเทรนนะคะ ยังไงอย่าลืมลดความเสี่ยงกันด้วยนะคะสำหรับ pattern ตรงนี้นะคะ ถ้าน้องไม่ลงมานะคะ น้องปรับตัวขึ้นไปเลยนะคะ ทุกคนอีกหนึ่งแผนที่อยากบอกทุกคนวันนี้มีหลายแผนมาก <laughs> อีกหนึ่งแผนนะที่บอกทุกคนเอาไว้นะคะ ตรงนี้มีความน่าสนใจ นะคะ จุดนี้มีความน่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดทำพฤติกรรมทองเอาไว้ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยมีความน่าสนใจ ถ้าเกิดน้องไม่ได้ลงมาแล้วอยากที่จะปรับตัวขึ้นไปจริงๆอ่ะ ตรงนี้ sell สั้นได้นะคะ sell แค่สั้นๆนะคะ sell แค่สั้นๆ เพราะเป็นการสวนเทรนนั่นแหละ sell สั้นๆนะคะ แต่ถ้าน้องเนี่ยปรับตัวลงมาเลยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเลือกแผนนี้เลย แผนสี ส้มนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องปรับตัวลงมาเลยให้ทุกคนเลือกแผนสีส้มนั่นเอง ส่วนถ้าเกิดน้องปรับตัวขึ้นไปก่อนเนี่ยให้ทุกคนเลือกแผนสีเขียวนะคะ เป็นมุมมองของสีเขียวไว้ ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวรอ คิว เอ็ม Sale นะคะ รอ confirm ก่อนดีกว่านะคะ ตรงนี้มีความน่าสนใจ อ้าววันนี้เนี่ยได้ไปหลายแผนเลยใช่ไหมทุกคน โอ้โห สวยมากนะคะ จริงๆเนี่ย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเลยที่เราเนี่ยคิดเอาไว้นะคะ แล้วก็ตามเทคนิคเลยว่าน้องเนี่ยจะมาทางไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าเทรดได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เราทุกคนเนี่ยที่ใช้ เอ็กซ์ ที บี อยู่แล้วเนี่ย อย่าลืมตั้ง alert นะคะ ไม่ต้องเฝ้ากราฟก็ได้ค่ะ รอภาพที่ใช่ รอเทคนิคที่ใช่ก็พอแล้วนะคะอยากกระซิบบอกทุกคนว่าตอนนี้นะคะสำหรับคอร์สนะคะเทรดทองอย่างไรให้เป๊ะปังเนี่ยตอนนี้เหลือที่นั่งแบบจำนวนจำกัดมากๆนะคะ แล้วใครที่ชอบนะคะในการเทรดทองอยู่แล้วเนี่ย ยังไงนะคะ ห้ามพลาดสำหรับพฤติกรรมทองคำเลยนะคะ เพราะว่ามีอัปเดตหลายอย่างมากที่โอ้โหเพิ่ม win rate กันมาทำให้เราเนี่ยเทรดได้ง่ายขึ้น มีโอกาสชนะมากขึ้นเช่นกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนขอให้ทุกคนนะคะ รักแล้วก็สนุกกับการเทรดนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ เอ็กซ์ ที บี มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง เอ็กซ์ ที บี เท่านั้นค่ะ